สวัสดีครับสวัสดีเอฟดูท่านสวัสดีคุณลูกค้าทุกคนนะครับวนะันนเพราะกบวปตามเคยนายมูกี้รีวิวบายเก่งรถบ้านนะครับวนะันนี้วันนี้มาอัปเดตรถกระบะราคาหลักหมืน่นแต่เป็นแบรนด์นิสสันอย่างเดียวนะบุนะอัปเดตรถกระบะนิสสันทั้งกระบะตอนเดียวกระบะแคบราคาหลักหมืน่นทุกคันนะบนะราคาบ่งห่แสนจักคันกับพี่น้องราคาหลักหมืน่นทุกคันนะครับบุนะแอร์เย็นเพลงเพราะพงว Power, ะไรพาวเวอร์นะบุนะทุกคัน สภาพพร้อมใช้งานเน้นเข้าไล่เข้าสวนนะครับผมนะกระบะพันเก่งไปโน่นไปนี่ไปเมืองไปนากระบะไอ้พายกับดีิวขี่มอเตอร์ไซค์นะครับเนาะอ่าเรามาเริ่มต้นราคา69,000บาทนะครับราคาเริ่มต้น69,000บาทนะครับเนี่ยมีหลายคันให้เลือกเลยนะครับนะมี4คันให้เลือกนะครับรถกระบะนิสสันทั้งหมดทั้งร้านเราเลยนะครับผมมาดูคันแรกกันก่อนเลยนะครับผมนะเป็นเจ้านิสสันพิกเอ็มฝาแดง BD25 นะครับผมนะพิกเอ็ม BD25 ฝาแดงนะครับคันนี้อ่า บีเอ็มบีดีสองห้าฝาแดงนะครับจอเลี่ยมนะครับผมนะคันนี้เปิดราคาก่อนเลยนะครับราคา6 9 0 0 0บาทนะครับนะหกหมืบาทแอร์เย็นเพลงเพอแหวงพวงอะไรพาวเวอร์ด้วยแอร์เย็นเพียงเพอพวงอะไรพาวเวอร์พาสีเต็มปี68นะครับนวลาเดี๋ยวพาดูตัวรถกันบ้างครับคลิปนี้ในคันนี้เป็นหลักนะครับผมนะคิดไม่ในคิปคันนี้เป็นหลักเลยนะครับผมนะคีย์แมนคือคัีย์แมนหลักคือคันนี้เลยนะครับราคา6 9 0 0 0บาทซีซานซีซานก็โดยรวมก็ถือว่าโอเคนะครับเน้นเข้าไล่เข้าสวนยังไงก็คุ้มนะ อาจจะมีรอยคราบานิดหน่อยนะครับนะค่านี้อาจจะไม่ค่อยสวยแต่ค่านั้นสวยนะบอกเลยนะครับผมนะอันนี้งกาน,นฟังกนตรงๆนะครับเนี่ยสีมีรอยแตกบ้างนะครับนะคันนี้บอกเลยว,ว่าถ้านี้เขาได้เข้าสวนเนี่ยมันได้เครื่องแดดยังไงก็คุ้มนะเพราะว่ามันหายากนี่แต่ฝั่งนี้สวยมากนะครับนะฝั่งนี้สีขาวสวยเลย ยางก็ยังยังใหม่อยู่เลยนะครับยางยังสวยยังเท่อยู่เลยนะครับเลิกคันซีนี่หายห่วงนะครับผมคันทุกคันนะครับหากซีดานต่อผมไม่ซื้อเข้านะผมบอกเลยภาสีเต็มปีหกแปดนะครับเพิ่งต่อใหม่ยี่สี่พฤกษาาหกเก้านะครับภาษีเต็มปีหกเก้านับใช้งานกันยาวๆอุ่นใจแน่นอนนะครับผมนี่อ่าเลิกคันซีคันซีโดยรวมก็ถือว่าโอเคนะครับผมขีเมนหลักวันนี้ก็จะเป็นคันนี้ครับนี่คันซีก็ไม่มีดานต่อนะครับอันนี้การันตีเลย นะครับคันนี้คันซีไม่มีดำตัดโตแน่นอนนะครับน,นี่ให้ดูนะครับนี่ทรงสวยทรงดีนะครับนี่ให้ดูครับนี่นี่อ่าเรื่องคันซีสวยนะครับพื้นสวยไม่ผุไม่พังไม่ก่อนอยากอะไรมีมาให้นะครับผมนี่ครับนี่บอดี้สวยนะครับผมเดี๋ยวดูเรื่องแชสซีเออแชสซี también. คันซีสวยนะครับไม่มีดำตัดโตแน่นอนนะครับ คุ้มๆแล้วครับ6 9หมืได้ power air เนี่ยมันไม่ค่อยมีนี่เขาเล่าเขาสวยยังไงก็คุ้มนะครับนี่ภายในนี่คือสวยดูดีเลยนะครับวงมาลัยลายไม้นะครับผมนี่หองโซนจอเหลี่ยมนะครับคันนี้จะเป็นจอเหลี่ยมจอเหลี่ยมเบาเบร์ภายในยังสวยกิ๊บอยู่เลยนะครับเนี่ยอ่ะจะมาทดลองจูงกันบ้างครับผมอ่าโอเคนะครับเครื่องติดง่ายเลือกแอร์เย็นนะครับแอร์เย็นฉ่ำๆเลยนะครับพวงมาลัยพวงมาลัยได้ power นะ แต่ว่าตอนเลี้ยวตอนขับไปจะเบามากนะครับพวง่งไร้พาวเวอร์เลนไม่อะไรพวกนี้นข,นขึ้นหมดเลยนะครับ69,000โคตรคุ 69, ้มอ่ะเนี่ยภาษีพบรบเต็มนะครับผมจะพาดูเครื่องกันหน่อยนะครับพาดูเครื่องกันหน่อยว่าเอ้ยมีพาวเวอร์อะไรไหมคลิปนี้จะได้คันนี้เป็นหลักคีย์แมนหลักคือคันนี้ นี่ครับเครื่องยนต์ B ีดี25ฝาเดนะครับเครื่องตามสภาพตามราคาอันนี้บอกก่อนเลยว่าเครื่องตามสภาพตามราคาแต่ว่าด้วยพมอะไรพาวเวอร์เปิดพื้นเดิังอยู่คืนอยู่ครบนะครับผมเครื่องดีนะครับเคเรื่องาดีเป็นรถตีเทิร์นมานะครับตัวรับเข้ามาครับเครื่องคือตามสภาพตามราคาเดยวับด้วยพี่น้องเดิอนะผมนะเครื่องคือตามสภาพตามราคานับแต่เครื่องโอเคนะครับ อ่าเครื่องไม่ควันไม่ไอนะครับนี่การันตีนะครับว่าไม่ควันไม่ไอไม่พุ่นในนอนนี่ครับเครื่องการันตีไม่ควันไม่ไอไม่พุ่นในนอนนะครับรับสภาพนะครับผมนะโอเคนะครับคันนี้เครื่องเกียร์เครื่องก็ถือว่ายัางดีอยู่เลยนะครับถ้ารถกระบะราคาประมาณนี้ยขอให้หวังให้เครื่องเกียร์แอร์เย็นเพียงเพาะก็คุ้มแล้วได้ภาษีเต็มไม่ขาดก็ดโอเคแล้วรับคันนี้ เอาไปใช้งานก่อสร้างเอาไปใช้งานแบบว่าเอ้ยเอาไปนี่เขอย้เขาสวนนะครับหรือว่าเอาไปใช้งานก่อสร้างเบรกนู่นเบรกหามนี่นิสสันมันพันเก่งอยู่แล้วครับเอาไปลุยก็ได้การนะครับเครื่องแดงมันเป็นเครื่องไม่ใช่สายพานของพวกไมตี้เพราะนั้นในเครื่องบิ๊กเอ็มเนี่ยมันจะดีกว่าเครื่องพวกตระกูลไมตี้นะครับนะเพราะว่ามันจะไม่มีมันจะเป็นมันจะเป็นโซ่มันจะไม่ใช่แบบสายพานเพราะนั้นไม่ต้องขี้เกียจเปลี่ยนนะครับดูแลง่ายๆนะครับราคา 69,000บาทนะครับ69,000บาทภาษีเต็มปี69แอร์เย็นเพลงเพวกพวงมอะไรพาวเวอร์ฝากไว้มาดูคันที่สองกันบ้างครับผมคันนี้ก็เป็นจอเหลี่ยมเหมือนกันปีและเรียกกันนะมาแต่คันนี้สวยนะครับห้องเครื่องสวยเลยนะครับวันนี้เป็นเจ้าสาไซน์แเอ็มจอเหลี่ยมนะครับผมคันนี้เป็นจอจอเหลี่ยมนะครับผมนะนี่หายากนะครับจอเหลี่ยมไม่ค่อยมีสีสันเนี่ยสวยเลยนะครับคันนี้แอร์เย็นแต่พวงมาลัยธรรมดานะครับแต่คันนี้จะได้พวงมาลัยพาวเวอร์ แต่คันนี้จะเป็นพวงมาลัยธรรมดาแต่ว่าเบานะครับนะเพราะตระกูลนิสสันเนี่ยพวงมาลัยธรรมดาเขาจิงนะครับแต่ว่าจะเบามากจะเบาเหมือนเหมือนเวอร์เลยนะครับนะสีสันคันนี้สวยเลยให้สีสันเนี่ยผมให้แปดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับดูลมให้แปดสิบแปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับเรื่องสีสันถือว่ายังสวยยังแจ่มอยู่เลยนะผมนะสีสันคันนี้ยังสวยเลยนะครับเดี๋ยวพาสีผมโตัอู๋เนี่ยผมโตให้นะครับผมนะนี่ไปดูเนี่ยนะราคาเจ็ดหมื่นเก้าพันบาทนะครับราคาเจ็ดหมื่นเก้าพันบาท ไมจอเหลี่ยมนะครับผมนะไมจอเหลี่ยมนี่ให้ดูราคาเจ็ดหมื่นเก้าพันบาทนะครับนี่ก็อกโอเคอยู่นะครับไม่ขาดนะมาขาดนิดเดียวนะครับอันนี้ต้องเข้าใจนะครับผมลดร,ราคาหลักหมืน่นแต่ว่าจะเข็บดื่มนะครับคันนี้แต่เข็บบอดี้ได้ดื่มมากน,นี่สีสันก็โอเคนะครับคันนี้สีสันก็โอเคเลยนะครับผมสีสันนี่สวยนะถ้าบอกว่าเอ้ย ดี๋ยวได้สีสวยขึ้นมาหน่อยก็ข้องคันนี้แหละแต่มันไม่ใช่เพาวเวอร์แต่คันนี้ไดเวอร์แค่นันครับแต่ยังไงนิสันก็ไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่นะครับวื้อกับไม่วื้อเพราะว่ามันเบาแต่เรือคันซีหายหัวนะครับคันซีไม่มีคันซีสวยพื้นคันซีสวยนะครับคันนี้นี่พื้นคันซีสวยนะครับไม่มีดามตัดต่อแน่นอนนะครับนี่ครับน้าทรงเหลี่ยมนะครับผมนี่ก็ทนอยู่แล้วนะครับผมนี่ให้ดูครับภายในภายในสวยนะครับนี่ วงอะไรสวยมากสวยก็คันสีขาวเยอะเลยนะผมบอกเลยเนี่ยวงอะไรสวยนะครับเนี่ยบอกเปิดสวยเลยจอโค้งนะครับผมจอเหลี่ยมจอเหลี่ยมนี่คลาสสิกนะพาดัระ,ะดัดกันบ,บ้างแต่เครื่องสตาร์ทโคตรนิ่มเลยคันนี้เสียงแบบโคตรนิ่มอ่ะแอร์เย็นเหมือนกันนะครับการันตีว่าแอร์เย็นทุกคันนะครับแอร์เย็นทุกคันเลยนะครับพาสี อ่เพิ่งหมด10พฤษภาษครับเดี๋ยวทางผมต่อให้ใหม่ในปี69นะครับถ้าซื้อไปผมต่อให้โอนให้เรียบร้อยเลยเบ็ดเสร็จนะครับผมเนี่ยราคา7จ็ดหมื่นเก้าพอโอนให้พวงมาลัยธรรมดาแต่ว่าเบาเบานะครับเนี่ยที่จริงมันจะหมุนได้เลยไหมเพราะปกติรถธรรมดามันหมุนแบบมือเดียวไม่ได้เลยครับดูเครื่องโอเคนะครับเนี่ยโอเคเลย สวยนะครับผมนี่จอพวงมาลัยธรรมดานะครับแต่ว่าเบรกมือคันนี้เบรกมือใช้งานได้นะครับขึ้นสุดลงสุดได้นะฐานเกียร์ก็ยังดีๆเลยนะครับนี่ยการเกียร์แน่นนะครับผมแอร์นี่เย็นฉ่ำๆเลยแอร์เย็นหนาวอะ่ะขับไปจนหนาวอะ่ะถ้าแอร์นี่สันในระบบเขาดีอยู่แล้วครับเดี๋ยวพาดูห้องเครื่องกันบ้างครับผมบอกเลยคันนี้ห้องเครื่องโคตรสวยนะเห็นแต่เห็นเป็นอย่างเงี้ยแต่ห้องเครื่องโคตรสวยกิ๊บมากคันนี้สวยเดิมนะครับบอดีด้เดิมเลย เดีเนนบบเ๋ยวดูแป๊บนึงโอรว่าผักกระปุกสีเนาะนี่ครับนี่โอ้ห้องเครื่องไปหนึ่งนะน,นี่่เครื่องคุณสวยเลยนะครับเครื่อง BD25 ฝาแดงครับเครื่อ,อเครื่องทุนนะผมคันนั้นถ้าใครไม่ชอบห้องเครื่องคันนั้นมาเอาคันนี้บอกว่าห้องเครื่องคุณสวยโอเคนะครับผมอยู่เครื่องก็ถือว่าโอเคอยู่ เครื่องยังดียังแน่นอยู่เลยเยวดูทายเครื่องไม่ร่วบไม่ซึมไม่ยดมนะครับเฮ้ยเครื่องเครื่องดีนะครับเครื่องดีเครื่องแน่นเครื่องสวยนะครับฝาเครื่องสวยมากคันนี้ฝาวาวฝาเครื่องสวยกิ๊บเนียนกิ๊บเลยนะครับเกตเดิมนะครับเกตเดิมโรงงานนะครับเกียเดิมโรงงาน เก็บคานหน้าดื่มนะครับอย่าวันนี้คานหน้ากลมเรยงสวยชัดเจนนะครับเนี่ยนะให้ดูสวยเลยอย่ามวัน้แคชซีชัดเจนนะครับอันนี้วมนนี้แคชซีชัดเจนเดี๋ยวให้ดูซุ้มซอกอปตะเข็บต่างๆได้ดื่มนะครับเสีย,ยจะเคยเก็บมาแล้วบ้างนะครับตามกาลเวลาแต่ว่าสนอกก็กร้อนอย่างตึงๆดื่มๆนะครับของเครื่องคันนี้โคตรสวยผมเลยเคยดู เครื่องสวยนะครับคันนี้คาร์น้ายังอยู่ครบเลยมาเลีคาร์นาทั์เจนนะครับคันนี้วงอะไรธรรมดานะครับแต่ว่าเบาการันตีว่าเบาแน่นอนรับการันตีเลยว่าเบาเบามากครับเป็นล้นทุนสัตวโอเคนะครับปิดฝากระโปรงก่อนนะครับอามาเอาเลยนะครับราคานี้พร้อมอุลต่อภาษีให้เจ็ดหมื่นเก้าพันบาทนะครับเจ็ดหมื่นเก้าพันบาทราคานี้พรอมอุลต่อภาษีให้เรียบร้อยเลยนะครับ รถสภาพพร้อมใช้งานนะคันนี้ขี่ดีมากเลยไปขับมาละขี่ดีขี่แล้วติด,ดใจนะครับคันนี้แอร์นี่ก็หนาวมากเลอกแอร์นี่ฮะหนาวมากนะครับ7จ็ดหมื่นเก้านะครับอ่ะมานดูคันตอไปกันบ้างครับผมเนี่ยอันนี้ก็เรอเอของเรานะครับผมนี่คันนี้ก็เรอเอของเราเลยนะครับเป็นเจ้านิสันเปอเกมจอโค้งนะครับผมไมโคระครับเปอเกมฝาแดงบีดีส่งห้าเหมือนกันแต่คันนี้จะเป็นจอโค้งรุ่นใหม่กว่านะครับนะจอโค้งปี 1996หรือว,ว่าปี39นะครับผมนะคันนี้เปิดราคาเลยนะครับราคาตะโกนผมขาย9 9 0 0 0มื่นะครับอ่ะลดให้พันหนึ่งล้วกันเป็น98,000บาทนะครับนะ98,000บาทนะครับราคานี้ผมเปลี่ยนหายนะ้ะมันเครื่องพผกงกวนนะมันเครื่องให้ใหม่เรียบร้อยแล้วนะซื้อไปคือบอกง่ายๆว่าเอ้ยชอบรถเป็นพร้อมใช้งานอะ่ะก็คันนี้สภาพพร้อมใช้งานนะครับแอร์เยน็นเพลงเพาะพวงอะไรพาวเวอร์เบาแน่นอนนะครับผมนะคันนี้ขี่ดีมากไปขับมาแล้ววิ่งจดุจดจดุจดจัดจัดเลย วิ่งดีน ER ะครับผมคันนี้กล้องอาจจะมัวมัวหน่อยนะครับพอดีมันมันเป็นหมอกนะครับผมนะกล้องอาจจะมัวมัวนิดนึงนะครับผมพอดีเป็นหมอกภาษีเต็มปี68นะครับเนี่ยภาษีเต็มปี68นะครับผม4ตุลาคมงหกแผมบอกว่าพี่เอ็มสภาพพร้อมใช้งานเนี่ยหายากนะครับผมบอกเลยพี่เอ็มสภาพพร้อมใช้งานนี่หายากอาจจะมัวมัวนิดนึงนะครับผมนะอ่าวมาเวิวกตะนะวันนั้แต่ว่าคันนี้เนี่ย ฝากระโปรงเดิมนะฝากระโปรงเดิมสีสันสวยเลยนับสีสันคันนี้ผมให้90%้าบซนะครับบอกเลยเรื่องสีนีจะมีแตกกิดหนึ่งตรงนี้นะครับหลังคานิดนึงแต่ว่าโดยรวมคือรถสวยนะครับผมบอกเลยคันนี้สวยนะครับรถติดเดิมนะครับนี่โอเคอยู่นะครับก็อาจจะมีหมอกกันนึงนะครับผมเพราะว่าอากาศมันชื้นนะครับผมนะเห็นไหม ให้ดูกันบ้างครับนี่ภายในสวยนะครับตัวนี้มันจะเป็นกระจกไฟฟ้านะครัะกระจกไฟฟ้าไม่จอคุ้งนะครับผมนะตัวนี้ว่าไม่จอคุ้งไมตัวเรียกกับฟอนเทียเลยนะครับผมเนี่ยให้ดูราคาราคาเก้าหมื่นแปดนะครับผมนี่ครับราคาตามนี้เลยเก้าหมื่นแปดพันบาทใบราคาเรามีนะครับเราขายหน้าร้านก็ราคานี้เลยเก้าหมื่นแปดพันบาทนะครับเบาสวยนะครับเบาผมยิบให้ใหม่เลยนะครับ เนี่ยเบาสวยเบาคมเย็บให้ใหม่เลยนะครับผมเนี่ยเบาสวยนะครับนี่อ่าให้ดูนี่เบาแคบยังสวยเลยจอโค้งนะครับผมแต่เข็บเดิมนะครับคันนี้บอด,ดี้นะ Body ติดเดิมเลยนะครับบอดี้ติดเดิมเลยนะครับนี่อ่าดูเรื่องแชสซีอ่าพื้นพื้นก็ยังสวยอยู่นะครับผมคือแชสซีก็ยังสวยอยู่เลยนะครับอ่นานี่พามาสร้างรถยนต์กันมากนะครับ ตาละดจกันบ้างนะครับผมเจคูนะครับนี่ภายในสวยนะคันนี้บอกว่าสภาพพร้อมใช้งานมากกระจกไฟฟ้านะครับนี่กระจกไฟฟ้าครับตัวนี้มาตาละดจนกันติดง่ายนะครับผมทีเดียวติดเลยประหยัดน้ำมันนะครับไปเกมคนด้วยเป็นน้ำผ่อาหัวนะครับไปเกมมันคนอยู่แล้วนะครับผมเรื่องนี้หายห่วงเลยนะครับผมคอนโซลสวยไม่แตกไม่ล้านะครับนี่ไปดาน รถเหนือมีการจืดไปทีทุกคันเลยนะครับคันนี้ขับมาจากแพ่เพราะนั้นเลิกเครื่องนี้ผมการันตีแล้ว่าผมหายห่วงนะครับผมแอร์ก็ยินฉ่ำเลยนะครับฟวงมะไรพาวเวอร์นะครพงมพาวเวอ,อ,อร์งพาวเวอร์อ่ะเดี๋ยวพาดูห้องเครื่องกันบ้างครับผมเดี๋ยวพาดูห้องเครื่องกันบ้างนะครับนี่นี่ครับ เครื่องยนต์นะครับ B D สองห้าฝาเด็กนะครับผมเครื่องสวยนะครับคันนี้เครื่องสวยมากเครื่องแห้งปับวาลไม่รั่วไม่ซึมไม่เยิ้มนะครับกระถายเครื่องถ่ายเกียร์ไม่รั่วไม่ซึมไม่เยิ้มอาลันตีว่าคันนี้ไม่ไอไม่พ่นนะครับผมขับมายังไงก็ขับมาทางไกลก็เป็นอย่างนั้นนะครับคันนี้ไม่ไอไม่พ่นไม่ดัดนะครับเมเตอร์สวยมากเครเ่องให้ดูครับ เห็นไ,ไหมครับน้ำม้อพักหม้อน้ำยังดมยังยังสีเขียวเลยนะครับผมล้างให้ใหม่เรียบร้อยแล้วะครับไปดูนะครับนี่น้ำล้างคูแรนยังสวยๆเลยนะครับล้างให้ใหม่แล้วนะครับคูลุงคูแรนดอะไรพวกนี้งสีะนะครับน้ำนิ่งน้ำไม่ดันแน่นอน ครับคันหน้าได้ดื่มครับนี่วแต่คันนี้ติดดื่มั้งขันนะครับบอดี้ได้ดื่มมาเลยเราแก้มข้างมันมีการขยับนะครับเนี่ยราไม่มีการขยับเลยเราไมมีการขยับเพนด,ดื่มนะครับผิดดื่มหมดเดิมปวงอะไราพาวเวอร์นะครับพวงอะไราพาวเวอร์นะครับ เนี่ยไหมไม่มีความไม่มีไอน,นะครับการันตีว่าเครื่องเนี่ยพี่เอ็มยังไงก็ทนนะครับเพราะว่าหนึ่งละเครื่องมันไม่ใช่เครื่องมันไม่ใช่เครื่องสู้มันไม่ใช่เครื่องสายพานเพราะฉะนั้นเราขับไปอ่ะเราสบายใจเลยคือไม่ต้องกังวลเรื่องสายพานให้จุกติดโดยเฉพาะตระกูลพวงโกเตอร์ต้าไม่เจ๊กหรือพวกมิสู ada, สตาร์ด้าพวกแอร์โซ่ร้อยอะไรพวกเนี้ข้อดีไปตรงนี้เพราะว่ายัางไงก็คุ้มนะเพราะว่าหนึ่งละเราซื้อพี่เอ็มเราซื้อความสบายใจแล้วเครื่องมันทนเราก็ประหยัดน้ำมันเราก็ทน,น,น,นด้วยท <shove> นไม่จุกติกนะครับพี่เอ็ม ครับแบตเตอรี่ก็ยังใหม่ๆนะครับแบตเตอรี่ยังใหม่ๆเลยเปิไฟดีครับทานหน้าได้ดืักสิบเมตรอาร์กในดื้อแลครับเลยอ่ไปสั่งกระโปรงแป๊ดหนึ่งครับคันนี้ไปรีวิวไปดูรีวิวเต็มผมได้คันนี้ไปดูรีวิวเต็มผมได้นะครับเพราะว่าผมได้รีวิวเต็มไปแล้วนะคันนี้ไปรีวิวเต็มผมได้นะครับผมนะตะกก่อหัวคาย9 9้าหมื่นะครับราคาพิเศษนะครับราคาพิเศษตลาดเอฟซีทุกท่านนะครับ98,000บาทนะครับ 98,000บาทนะครับราคาพร้อมใช้งานนะครับบอกเลยว,ว่าสภาพพร้อมใช้งานพี่เกมเนี่ยหลายคนก็จะบอกว่าเอ้ยทำไมขายแพงจังเลย <laughs> ผมบอกเลยนะครับบ่ารถเนี่ยถ้ามันไม่สวยมันไม่นั่นจริงเนี่ยเราก็ไม่กล้าตั้งขายเหมือนกันครับแต่คันนี้มันสภาพพร้อมใช้งานจริงเครื่องเกียร์ก็ได้การมากนะครับผมเครื่องเกียร์ก็ได้การเรื่องคันสูงคันสีก็ยังดำๆอยู่เลยนะครับคันสุงคันซีก็ยังโอเคนะครับสียังสวยเลยนะครับผมนะอย่าลืมนะครับคันนี้ฝากไว้ด้วย นะครับสภาพพร้อมใช้งานนะครับผมนะอ่ะมาดูสักครั้งสุดท้ายของคลิปนี้กันบ้างครับผมเนี่ยตอนเดียวนะครับเป็นคนถามมาเยอะว่าอยากได้ตอนเดียวราคาหลักหมื่นนะครับผมนะไอ้ตาคำขอนะครับผมนะเป็นเจ้าบริษัทฟันเทียตอนเดียวนะครับผมนะปี48นะครับตัวนี้เป็นเครื่องยนต์2อ0พนะครับ YD ยเครื่องยนต์ขับมาเร็วนะครับ2อ0พ YD แอร์เย็นเพลงเพอพวงอะไรพาวเวอร์แล้วก็พร้อมข้อสเลดให้นะครับเปิดราคาเลยนะครับราคา99,000บาทนะครับผมนะ ราคา99 0 0 0าบาทราคานี้ฟรีคอกพร้อมอูนนำราคานี้ฟรีคอกพร้อมอูนให้เลยนะครับผมนะแต่ว่ารถต,ติดเดิมนะครับผมตัวรถรถติดเดิมนะครับผมเนี่ยมีขอ้อจลเลยให้ด้วยนะครับผมนะมีคอกมีฮาวให้เรียบร้อยเดี๋ยวซื้อไปนะครับไปทางผมเสริมคอกกระบะฮาวลงเล่มให้นะครับเรื่องนี้มันไม่ยากแลวมีคอกมีฮาวให้เรียบร้อยนะครับผมเดี๋ยวดูครับนี่ติ๊ก,กงติ๊กเกอร์เดิมมันอยู่นะครับผมมีคอกมีฮาวให้แอร์เย็นเพลงเพะ นะครับผมนะนี่ไปดูรถคันซีอ่าคันซีสวยนะครับไม่มีดามตัดต่อแน่นอนนะครับคันซีสวยนะครับเก้าหมื่นเก้าหมื่นเก้าพันบาทนะครับผมนะหากับฟันเทียพันหนึ่งหากับเบรกเอ็มพันหนึ่งจะได้รถตอนเดียวขี่แล้วภาษีเต็มปีหกเก้านะครับสิบเจ็ดมีนาสองหกเก้าเต็มนับใช้งานกันแบบยาวๆเลยนะครับภาษีเต็มปีหกเก้านับคันนี้พร้อมคอกนะครับผมนะราคานี้เก้าหมื่นเก้าพันบาท ฟรีคอกพร้อมอูดนะนะฟรีคอกเลยนะครับผมนะราคานี้9 9 0 0 0บาทให้ดูภายในกันก่อนเรากยังไม่ดูภายในเลยนะครับผมนะให้ดูภายในเลยนะครับภายในยังถือว่าโอเคอยู่นะครับผมนะภายในสวยนะครับคอนโซลคอนโซลสวยไม่แตกไม่รล้านะครับผมเนี่ยนิสใช้งานครับรถตอนเดียวหายากครับช่วงนี้ไม่ได้เข้ามาเลยนะครับหรือแค่คันนี้คันเดียวนะครับราคาหลักหมื่นเนี่ยฝากไปด้วยนะครับบิ๊กเอ็มฟอนเทียตอนเดียวนับ9 9 0า0บาทสนใจคันไหนนะครับติดต่อมาได้นะครับผมนะ มีเอฟซีหลายท่านนะครับถามผมนะครับาว่าเอ้ยในเมื่อกี้ร้านเจ้าก็มีบริการจัดส่งไหมนะครับนะร้านผมมีบริการจัดส่งนะครับบนะ <c oughs> บริการจัดส่งคิดตามรยาานะยนะ, <c oughs> ะทางนะครับนะบริการจัดส่งคิดตามระยะทางนะครับนะแต่ก่อนจะส่งทุกครั้งนะครับผมต้องให้ไอ้ที่ท่านนะครับวิดีโอคอลดูรถกันก่อนนะครับผมเห็นหน้าผมก่อนแล้วก็เห็นรถทุกคันก่อนว่าเอ้ยรถเราอะ่ะคุณมั่นใจหรือ,อยังนะบนะถ้าเอฟซีไหนผมมั่นใจนะครับเราะก็แไลน์หาผมแล้วก็ให้ผมขอส่งรูปเพิ่มเติมได้แล้วก็ไลน์ผม 0 6 5 5 3 6 4 1 7 7นะครับผมนะย้ำใหม่ครั้งหนึ่งครับแอดเบอร์ไอดีไลน์ไอ้เบอร์โทรนะครับผมนะไม่ใช่ดีไลน์นะครับนะเบอร์โทรเบอร์0 6 5 5 3 6 4 1 7 7นะครับผมนะแอดไลน์ไว้ที่เบอร์นี้ได้เลยนะครับผมนะแอดไลน์แล้วก็ไปดูคอก่อนที่จะตัดใจซื้อแล้วก็ก่อนที่ใจมัดจำได้นะครับผมนะไม่ซื้อไม่หาไม่ว่ากันนะครับมาดูกันก่อนนี่นะครับรถเราก็ประมาณนี้นะครับผมนะใครานไหนซื้อไหนก็ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยเอาไวรถเดีเรามีหลายรุ่นให้เลือกนะครับผมนะบอกเลยว่ารถทุกคัน นับสภาพพร้อมใช้งานนะครับผมนะฟังอะไรหนึ่งนะครับร้านเก่งรถบ้านนะครับบุนะร้านตั้งอยู่ที่ตําบลดงขวางอําเภอเมืองจังหวัดนครพนมนะครับบุนะย้ำใหม่ครั้งหนึ่งครับตําบลดงขวางอําเภอเมืองจังหวัดนครพนมนะครับผมนะร้านเรามีกูเกิลแมปเลยครับพิมพ์สื่อข่าวในกูเกิลแมปว่าร้านเก่งรถบ้านคาเซ็นเตอร์แล้วมาตามไปที่ในกูเกิลแมปได้เลยนะครับกินได้ให้บริการนะครับพี่น้องนะครับเนาะร้าเราติดถนนใหญ่ครับถนนเส้น นครพนมท่าพนมหรือเชียงกูนนะครับร้านเราอยู no, ่ฝั to, ่งขาขึ้นเป็นตัวในเมืองนครพนมนะครับห่างจากตัวในเมืองนครพนมก็ประมาณยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองโลนะครับถ้าลงไปทางท่าพนมก็ยี่สิบเก้าสามสิบโลนะครับใครแวะไปว่าท่าพนมก็แวะมาได้นะครับเพราะว่าจะขึ้นแวะมหาผมอยู่นี่ก็ได้นะครับผมนะแวะไปพระพญาศิลนครราชก็ได้นะครับนะบริการทางมาก็แวะมาเจิดมาบึงมาซุ่มก็ได้เลยครับเดิมไม่ซื้อไม่หาว่ากันยินดีให้บริการนะครับน้องพี่น้องเนาะอ่าสำหรับคันไหนก็สดดดจะคคััันนนนไไหหก็ตติ่อมาาา้้ลลงเเรรรยบถยนต์เรา รถพร้อมใช้งานนะครับเดี๋เขาไล่เขาส่วนพร้อมใช้งานครับผมไปเมืองไปนากรบบอไสไปครับเดี๋ยวขี่มอเตอร์ไซค์ครับผมนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ครับผมมาสอ้คลิปนี้ก็ลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์กับช่องยูทูปนายหมูกี้รีวิวบายกิ่งโรบายเลียกับเด้อเพื่อจะพาคลิปใหม่ของนายหมูกี้รีวิวไลค์และลาเกิ่งโรบ้านคาสิเตอร์ของเราด้วยจะไปพาลุยนรืเข้ามาใหม่มาเรื่อยนะครับสำหรับคลิปนี้ครับผมขอบคุณเอฟซีไรเดอร์ขับเด้อแล้ชมพลจุดด้วยนะครับเนาะครับขอบคุณครับผมสวััสดีครบ